Audio Jungle. Audio Jungle.
ตามการแถลงข่าวนะเจ้าสำนัก
เมืองแพร่แม้เป็นเมืองเล็กๆในล้านนาตะวันออก ที่มีการสืบสานความเป็นล้านนามาอย่างต่อเนื่อง แต่พบว่างานศิลปะบันเทิงในปัจจุบันนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เสียงเพลงที่ดังรุนแรงกระแทกกระทั้นเข้ามาแทนที่เสียงดนตรีของชาวล้านนาในงานประเพณีเกือบหมดแล้ว ปี่จุมเสียงเครื่องดนตรีสำหรับคนหนุ่มสาวผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีโอกาสใช้เสียงเพลงของปี่จุมกับการขับร้องเพลงซอของช่างซอล้านนา ในงานบุญเป็นสื่อทำให้ได้ร่วมวงพูดคุยแลกเปลี่ยน สนทนาสนุกสนานกันได้ทั้งวันทั้งคนดูและนักแสดง เล่นหยอกล้อในทีของท่วมทำนองสนุกสนาน นักดนตรีที่ทำหน้าที่เป่าปี่จุม จึงต้องมีความสามารถพิเศษในการเป่าปี่ได้ตลอดทั้งวันเช่นกัน เสียงเพลงและการร่ายรำสอดประสานเข้าไปถึงใจของพวกเขา วันนี้ปี่จุมกำลังตกที่นั่งลำบาก เพราะดนตรีสมัยใหม่เข้ามาแทนที่ ดังนั้นสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่จึงใช้สถานการณ์เช่นนี้เปิดโครงการอนุรักษ์ปี่จุมขึ้นมา สำนักงานวัฒนธรรมนิ่งนอนใจไม่ได้อีกแล้ว จะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ปี่จุม พร้อมกับเสียงขับร้องกลอนสดของช่างซอ กลับมามีที่ยืนอีกครั้งในสังคมล้านนายุคใหม่ สิ่งที่ต้องทำก่อนอันดับแรกคือ การหาคนสืบทอดปี่จุมให้ได้ วันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นวันเด็กแห่งชาติ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่จัดให้มีการอบรมการเป่าปี่จุมขึ้น โดยมีนายศักดิ์สมบุญโต ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่มาร่วมเป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้ ตามโครงการสืบทอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ เป็นกิจกรรมเข้าค่ายเยาวชนส่งเสริมการเรียนรู้ ดนตรีพื้นบ้าน ปี่จุมเมืองแพร่ เป้าหมายสำคัญของการจัดงาน คือการสืบทอดเสียงของดนตรีปี่จุม กับช่างซอ ศิลปะอันทรงพลังของล้านนาให้สืบทอดต่อไปในยุคหน้า
หายังครับ เริ่มครับ หนึ่งสอง วัยรุ่นสมัยผมนะนิยมตีระนาดเพราะว่า ถ้าใครเป็นวัยรุ่นแล้วสามารถตีระนาดได้ ตอนนั้นแข่งกันถึงเจ็ดราง ถ้าตีระนาดได้เจ็ดรางคนคนเดียวเนี่ยถือว่าชั้นยอด แล้วก็เป็นที่เชิดหน้าชูตาของวงตระกูลว่าตีระนาดเป็นนะครับอันที่สองคือหัดเล่นลิเก ผมก็ขึ้นวงลิเกแล้วผมนี่เวลาเดินไปไหนไม่ผมไม่กระเทยนะเพราะมือมือผมจะไปใช่ไหม ใช่ไหมอย่างนี้นะอ่าตอนนั้นเรียกปั๊บเลยนะพอผมผมเคยลิเกเก่าครับ
สายเนี่ยเขาเรียกสายด้วยสายเดียว แล้วก็เอา
นะครับแล้วก็เสียงซุปราโนนะครับก็คือระดับสี่เสียงไม่นั่นนะครับทีนี้เนี่ยการผสมวงก็เกิดขึ้น นักเรียนมีเอกสารอยู่ในมือกันนะครับช่วยเปิดเป็นตีหน้า เอาตัวที่ผมมี ก็ได้ทำการ
หลังจากพิธีเปิดที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ให้ความสำคัญจบลง การสอนก็เริ่มขึ้น ด้วยการให้เยาวชนที่มีพื้นฐานดนตรีพื้นบ้าน ได้สัมผัสปี่จุม พร้อมทั้งประวัติความเป็นมาของปี่จุม ที่เป็นเครื่องดนตรีของล้านนา ซึ่งลักษณะของปี่ ไม่สามารถเล่นได้เพียงเหล่าเดียว แต่ต้องมีอย่างน้อยสามเหล่าขึ้นไป ที่มีเสียงต่างกัน นำมาเล่นพร้อมๆกัน เครื่องดนตรีชนิดนี้ ไม่เพียงในล้านนาเท่านั้น แต่ยังพบว่ามีเล่นกันในดินแดนตะวันออกของโลก โดยเฉพาะในภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ในมณฑลยูนาน ชาวไทยลื้อใน สิบสอง ปันนา ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ก็เล่นดนตรีชนิดนี้ด้วยเช่นกัน เรียกว่าปี่ลื้อ นอกจากนั้นยังพบการเล่นเครื่องดนตรีคล้ายปี่จุม คือกลุ่มชาติพันธุ์ ม้ง เรียกว่าแคนม้ง และกะเหรี่ยงเรียกว่าแกว สันนิษฐานว่าปี่จุมในเมืองไทยมาจากอิทธิพลของปี่ลื้อของชาวไทยลื้อนั่นเอง
หลังคาอย่างต่างๆสร้าง
ยังเพื่อนสาวยังเพื่อนสาวของพลังมาขนาปักจำมาหนาใจจะได้เลิกลากันลาจากวงวานสักพี่น้อง
ถ้าเป็นจังซอประจายเขาจะเล่นเล่นดนตรีค่อนข้างจะได้ได้พ่องเนาะ เขาก็หู้ทำน้องหรือหู้ทำน้องรักหรืออย่างเขาเยอะละมันมันยิงเนี่ยแต่ก่อนจะไป นะครับเดี๋ยวจะฝึกการระบายลม ตัวน้อยจะโมไป การหลอดหญิงน้อยหญิงหายใจได้ง่ายนะครับผม
นะครับเวลาเป่ามันก็จะโล่งหน่อยอ่าแต่ถ้ามีมันก็จะโล่งลงไปนะครับเนาะ เนี่ยอย่างที่พูดว่าครับ แบ่งลมเดี๋ยวเก่าให้เป็นสี่สี่ส่วนก่อนนะครับ แล้วก็เป่าออกมาสามส่วน ส่วนที่สี่เก็บไว้กับพุ้งแก้มพร้อมกับปล่อยออกมาแล้วก็หายใจเข้า ไม่ยากนะครับ
ไม่ยากคำอธิบายง่ายๆแต่เข้าใจยากมากสมัยครูครูยังกับจิ๊กเนี่ย
อ่ะ ลองดูตัวอย่างนะครับ อ่ะเข้าไปสุดเลยนะครับ ดูตัวอย่างก่อนนะ
เด็กๆได้เรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของปี่จุม และการใช้งานด้านสุนทรี ตอบสนองจิตสำนึกของชาวเมืองแพร่ ที่เชื่อมโยงดนตรีกับวัฒนธรรมอย่างแยกไม่ออก อย่างเรียนรู้การพัฒนาเครื่องดนตรี และที่สำคัญที่สุด พวกเขาได้เรียนรู้การเป่าปี่จุม ทั้งตัวโน้ตบันไดเสียงที่แตกต่างไปจากเครื่องดนตรีชนิดอื่นๆ พวกเด็กๆเหล่านี้ยังได้เรียนเทคนิคการเป่าปี ได้ยาวนานโดยไม่หมดลมหายใจ มีการฝึกกำหนดลมหายใจเพื่อสำรองลมให้เสียงของปี่จุมถูกถ่ายทอดสู่ผู้ฟังได้อย่างต่อเนื่อง น่าทึ่งจริงๆสำหรับเด็กๆที่เดินทางมาจากหลายอำเภอในจังหวัดแพร่ พวกเขาทำได้ดีทีเดียว
เป็นการรักษาไว้ถึงศิลปะวัฒนธรรมของชาวเมืองแปร่ของตัวเองนะวันนี้ก็ ขอให้กำลังใจแล้วก็ขอชื่นชมหมู่เราทุกคนที่ แทนที่จะไปแอบไปเออนี่มานั่งเรียนดนตรี หลังจากเรียนหนังสือวัน จันทร์ถึงวันศุกร์มาจนอิดแล้วยังมาเรียนพิเศษวันเสาร์อาทิตย์ก็เป็นสิ่งที่
จากป้อทำจังหวัดคือท่านมโนคำศรีเอ่อปุ่นก็อย่ามามอบวุฒิบัตรกับแปรเนี่ยที่แท้เนี่ยเป็น ที่คนได้สืบทอด กับมีใช้
เออท่านผู้ว่าอยู่นี่ อายุยืนยาวเชิญเชิญเชิญท่านตรงนี้ครับนะครับ ครับผมพอดีเลย
พอดีเลย
ครับผม
ชำนาญเนาะได้ถักครูบาอาจารย์ตีทิศแล้วครูบาอาจารย์คงถ่ายทอดเป็นเป็นซาวเนาะ เป็นยี่สิบคน
สามสิบหก
ณวันนี้เนี่ยเมื่อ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 เดือนที่แล้วมีคนเป่าขลุ่ยเป็นระดับครูบาอาจารย์เนี่ยตีว่าห้าคนแต่วันนี้มีถึงสามสิบห้า ก็ก็แสดงว่าเราขยายได้เป็นเจ็ดเท่าใช้เวลาประมาณเราทุ่มเทกันประมาณหนึ่งเดือนนะครับน้องๆที่เป็นสามสิบห้าคนและยี่สิบห้าคนต่อไปเนี่ยท่านก็จะสืบทอด รุ่นผมรุ่นท่าน พัฒนธรรมเนี่ย อันนี้ก็เท่าไหร่สามสิบกว่าเนาะ นะก็อยู่ก็ได้อีกสักห้าสิบปีก็จะไปแล้วนะครับน้องก็อยู่อีกสักร้อยปีก็ต่อเนื่องไป
นี่นะครับวันนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่นะครับได้มาปิด กิจกรรมเข้าค่ายอบรมปีจุมเมืองแพร่ซึ่งเป็นวันสุดท้ายนะครับวันนี้ก็นำโดยท่านวัฒนธรรมจังหวัดคุณมโนคำศรีนะครับวันนี้ก็เอาจังปีซอนะครับ เล่นแต่ละครซอสัมภาษณ์ศิลปินคนดังนะครับ ก็จะเป็นการฟ้อนแอนฟ้อนโชว์กับกับสตางค์นะครับเดี๋ยวก่อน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  ฟ้อนฟ้อนแอนก่อน
การเข้าค่ายปี่จุมมาถึงวันนี้ พวกเด็กๆที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นพร้อมแล้วที่จะเข้าร่วมบรรเลงเพลงซอเอกลักษณ์ของเมืองแพร่ร่วมแสดงกับพ่อครูแม่ครูเพลงซอคนสำคัญ เป็นโอกาสที่พวกเขาภูมิใจมาก และเป็นโอกาสที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ และผู้บริหารจังหวัดแพร่รอคอย คาดหวังที่คนรุ่นใหม่ได้ทำหน้าที่ตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินนี้สืบสานศิลปวัฒนธรรมการบรรเลงเพลงด้วยปี่จุม ให้อยู่คู่กับช่างซอเมืองแพร่ตลอดไป
ขอสุขกันและจึงหนุ่มจึงเฒ่าจึงหมุนลูกเต่า วงวานมากินมาตานมาการจูบโพจิตใจให้จุ่มดู ตา
พี่น้องสถาบันหลวงมีโชคมีดวงสุขใจเตี้ยงเมา ถึงบอกว่าคนเก่บอกว่าคนเฒ่าพี่น้องเป็นเจ้ากับพี่แก้วสหาย
Audio Jungle.